นี่คือ B-2 Spirit เครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนที่ล้ำสมัยที่สุดในโลก มันสามารถบินทะลวงเข้าไปในน่านฟ้าศัตรูได้ โดยที่เรดาร์ไม่สามารถจับได้ แต่สิ่งที่น่าทึ่งกว่า คือรูปร่างของมันไม่ได้มาจากเทคโนโลยีเพียงอย่างเดียว แต่มาจากแรงบันดาลใจของธรรมชาติ นักออกแบบศึกษานกเหยี่ยวเพเรกริน สัตว์นักล่าที่สามารถดิ่งพุ่งลงจากฟ้าได้ ด้วยความเร็วกว่า สามร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปีกของมันเรียวแหลม ลู่ลม และสามารถหุบแนบลำตัวเพื่อลดแรงต้านอากาศ B-2 ใช้หลักเดียวกัน ไม่มีหาง ไม่มีลำตัวชัดเจน ทุกส่วนถูกออกแบบให้รวมอยู่ในปีกขนาดยักษ์ นั่นทำให้มันบินได้เงียบ ลื่นไหล และยากต่อการตรวจจับ ระบบควบคุมการบินอัตโนมัติ ช่วยชดเชยการไม่มีแผนหาง พร้อมวัสดุเคลือบพิเศษที่ดูดกลืนคลื่นเรดาร์ได้ จากนกเหยี่ยวสู่เครื่องบินรบที่ล่องหนได้จริง เพราะธรรมชาติคือต้นแบบของเทคโนโลยีที่มนุษย์ยังคงเรียนรู้ไม่สิ้นสุด